ทุกคนคะ สวัสดีค่ะ Tung_พากินพาเที่ยวมาแล้วค่ะ วันนี้ค่ะเรามี ซุปมะเขือ ซุปมะเขือด้านข้างนี่จะเป็นไข่ปลาทูค่ะ แล้วก็ทอด ทอดหมูสามชั้น ผัดหน่อไม้ดองใส่เนื้อค่ะ ผักของเราวันนี้มีผักชี แล้วก็ชะอม ใบแมงลัก ใบผักอีตู่ค่ะ แล้วก็ผักสลัด อันนี้ข้าวกระติบข้าวของน้องจอยที่สั่งมาเล็กๆน่ารัก เดี๋ยวนะ ข้าวเหนียว วันนี้เราจะกินข้าวเหนียวกันจ้า
ไม่เท่ากันเลย บางวันเราคิดออกบางวันเรารู้สึกเลยว่าแบบมันแจ่มใส มันสว่างไสว มันรวดเร็วมันรุ่งเรือง แต่ว่าบางวันเนี่ย นึกอะไรก็ไม่ออกมันตื้อๆตันๆมันเหมือนแบบว่ามันมัวไปหมดนั่นแปลว่าสมองของเราทำงานได้ไม่ ลืมนู่นลืมนั่นลืมนี่บางครั้งอ้าปากจะพูดละเฮ้ยจะรีบพูดอะไรวะลืมหรือบางทีจะออกจากบ้านออกไปแล้วเนี่ยเฮ้ยฉันปิดนี่มาหรือยัง ไปกลางทางลืมมือถือเอาไปกลางทางลืมแจ็คเก็ตตัวนี้ลืมเอ๊ะปิดไฟหรือยังล็อกประตูหรือยังจอดรถอยู่ชั้นไหนเห็นเมื่อกี้ซื้อลิฟต์ชั้นอะไรเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตหลายครั้งเราเลือกที่จะหัวเราะกับมันแล้วก็พูดว่าฉันรู้สึกว่าชอบตัวเองมากมีไหมแต่ว่าเออฉันแก่แล้วฉันมีที่เหลือที่แต่ถ้ามันเกิดขึ้นบ่อยๆจริงๆแล้วไม่ควรหัวเราะนะครับมันเป็นเรื่องที่บอกให้รู้ว่าแปลว่าสมองของคุณอาจจะทำงานได้ไม่ปกติเหมือนเดิมก็เป็นไปได้
สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่ง Tung_พากินพาเที่ยวค่ะ วันนี้วันที่สิบห้าแล้ว เป็นยังไงกันบ้าง ใกล้จะได้กลับมากรุงเทพกันหรือยัง วันนี้ค่ะเรานึ่งข้าวเหนียว เราเทสหม้อหุงข้าวที่ซื้อมาใหม่ค่ะ รู้อย่างนี้ซื้อตั้งนานแล้วเนาะ ทีฟาวค่ะ เอ่อ จะมีรีวิวให้ดูเนาะ หุงข้าวได้นุ่มมาก แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวได้ด้วย อันนี้เหมือนมันจะแฉะไปนิดนึง เพราะว่าเรากลัวว่า เพราะว่าข้าวข้าวเหนียวเราออกจะแข็งอะค่ะ ก็เลยใส่น้ำเยอะ มา มากินกันเลย ชินจัง <laughs> อืม มานี่ ได้ซุปบะเขือค่ะ อืม ปั้นบ่ได้เลย อืม ติดมือ รอบหน้าคงต้อง ใส่น้ำน้อยลง คุยคำใหญ่ๆซุปมะเขือปลาทูใส่ปลาทูไปน้ำจ้ะปลาทูมีไข่พร้อม อืม อืม คือสิคุยบ่ได้ดอกคือตักเอาเด้อ ข้าวเหนียวมันนั่น มันแฉะ ขออนุญาตใช้ช้อนส้อมค่ะข้าวเหนียว เพราะว่า มันอันนี้บ่ได้เลย มันแฉะ เพราะว่าเราใส่น้ำเยอะเกินไปค่ะ เรากลัวว่า เขาบอกว่า น้องพนักงานขายบอกว่าให้ใส่อัตราหนึ่ง ต่อข้าวหนึ่งแก้ว ก็คือ ข้าว ข้าวสามแก้วก็ก็ใส่น้ำสามแก้ว อันนี้เหมือนเราใส่ไปสี่อะค่ะ สี่แก้ว มันก็เลยออกมาเป็น เป็นข้าว เหนียวเหนียว แต่ก็อร่อย อันนี้ค่ะเนื้อ เนื้อสับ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 แล้วก็ ผัดใส่หน่อไม้ดอง ผัดพริกแกง ไม่ได้กลับบ้านก็ต้องอย่างนี้เนาะ เราคนอีสานมันจะ มันโหยหาความแบบว่า อืมกับข้าว บ้านๆเนาะ กับข้าวที่แม่เคยทำให้กิน ทำไมสิ่งที่แม่ทำมันอร่อยทุกอย่างเลยเนาะ เป็นเพราะว่าเรากินมาตั้งแต่เด็กหรือเปล่า กินรสมือแม่ ชะอมเนี่ยค่ะที่แฟนป้าเอามาวันก่อนยังไม่หมด แช่ตู้เย็นไว้ หมูสามชั้นทอดน้ำปลา ข้าวเหนียวติดมือ เมื่อวานที่บ้านน้องๆอะค่ะ บ้าน บ้านอาโฮม อาเล็ก อาสาย อายุ่น อาสด อาวี อาบุญ น้องหงค่ะ เป็นคนอัดคลิปวิดีโอมาให้ดู พอให้เราได้เห็นญาติพี่น้อง อาบน้ำผู้เฒ่า อืม อาบน้ำผู้เฒ่าผู้แก่ เป็น โอ้ย ข้าวเหนียวแม่ เป็นประเพณีทางภาคอีสานเฮาเนาะ ขอให้สืบเนื่องกันไปจั่งซี้ตลอด อืม ลูกหลานมาขอขมา อาบน้ำ ล้าง เอาน้ำ เอาน้ำ น้ำอบ น้ำหอม ผสมดอกไม้ เอาล้างลงมือ ผู้เฒ่า แล้วเพิ่นก็สิให้ศีลให้พร อืม ผักสลัดอันนี้อร่อยมากเลย มันไม่ขม พรอันประเสริฐเนาะ พรของพ่อของแม่ เพิ่นได้กล่าวไว้ พรออกจากปากพ่อจากปากแม่ เป็นพรที่ประเสริฐ ขอให้ลูกร่ำร่ำรวยรวย อ่า ไปไสก็ให้มีแต่คนฮัก คนอุปถัมภ์ค้ำชู บ่ตกลำบาก ให้มีทางคันข้าวเหนียวปั้นได้สิแซ่บคักกว่านี้เดะ ได้คุยได้หยังเนาะ ใส่ปลาทูไปครึ่งตัว มันมีหนาม ก็เลยเด็กค่อยๆม้วนม้วนใส่ อืม สามชั้นทอดน้ำปลาค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย โรยน้ำมัน เอ้ยโรยน้ำปลานิดหน่อยอ่ะ แค่นั้นก็จบเลย ไฟไม่ต้องแรงมาก อืม ไข่ปลาทู ไข่หมดไง ปลาทูในเข่งสองตัวเหมือนกันเลย มีไข่ทั้งคู่ นางง้อข้อหัก อยู่ในเข่ง มันก็จะเป็นเค็มๆหอมๆ หอมรสหมูนะ กินหมู เดี๋ยวคลิปนี้ขอเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ อิ่ม ข้าวเหนียว กินข้าวเหนียว อ่า บ้านเฮามัน มันอิ่มได้โดนเนาะ มันแบบว่า กระติบข้าวเหนียว อืม ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเพจ Tung_พากินพาเที่ยวนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ สวัสดีค่ะ